ดี๋ยวเราจะเริ่มจากการนั่งขัดสมาธิโดยที่เอาขาขวาทับอยู่บนขาซ้าย ง่ายๆเลยเดี๋ยวเราจะไปยืดสะโพกก่อนนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดไหวนะ ยกแขนสองข้างขึ้นมาเอาเท่าที่ได้เลย พร้อมกับหายใจเข้าให้เต็มปอดค่ะ วาดแขนออกด้านข้างหายใจออก อีกสองครั้งยกแขนขึ้นหาเพดานหายใจเข้าและเข้าและเข้า วาดแขนออกหายใจออก อีกรอบหนึ่งหายใจเข้ายกแขนยกแขนยกแขนยืดหลัง วาดแขนออกหายใจออก จะเป็นการยกสีข้างแล้วก็ซี่โครงขึ้นไปนะ รอบนี้หายใจเข้ายกแขนขึ้นค่ะ เกร็งหน้าท้องพับตัวไปด้านหน้า วางมือปุ๊บหายใจออกปล่อยศีรษะลงค่ะ ก้มตัวลงนะคะ สาม หายใจออก สอง และหนึ่ง พยุงตัวขึ้น อ่า สลับขาเลยค่ะ ขาซ้ายทับขาขวา